โอไฮโย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกิน natalya กระบี่กันอีกแล้วนะคะทุกคน สกินใหม่มาอีกแล้วนะทุกคน สกินนี้นะคะ เป็นสกินระดับ Miracle นะคะ ที่เอามาขายประมาณ 600 เอ้ย 600 หรือเปล่า 900 คูปองกว่าๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวสกินให้ดูนะคะ ว่าสกินแต่ละสกินเนี่ยจะสวยงาม เอ้ย สกินจะสวยแค่ไหนนะ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ
มานะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวสกิน natalya กันแบบคร่าวๆก่อนหยิบไปก็จะเป็นอย่างนี้ก็อลังมากตอนเอาไปเล่นนะคะ ก็โทรศัพท์ค้างดูดิฉีดเป็นเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็น สกินกระบี่นะคะและคนอาจจะเห็นช่องอื่นรีวิวแล้วก็ดูชอบอีกคลิปหนึ่งนะคะโอ้เอฟเฟกต์วาร์ปอะไรมีดวงจันทร์อะไรเดินไปดอกแดกดอกแดกกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกคือมีตอนเดินอะมีหงมีเหาะมีเหะมีเหาะเหะเหาะ นี่คร่าวๆนะคะประมาณนี้
โอไฮโยทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมเรียบร้อยนี่มาถึงก็วาร์ปโชว์ไปหนึ่งแมตช์ให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่ มาเรามาพิสูจน์กันนะว่าใครคือนาตาย่าตัวจริงนาตาย่าตัวปลอมกาจะลองสองปีบเอ้ยนี่เรียบร้อยนะคะ ได้ first blood มานะ คือคลิปนี้เล่นนานมาก อาจจะ นั่นแหละตัดมาเร็วให้มันเร็วๆไงโชะโชะฉีดไปอันเลน1แมตช์ให้มันรู้นะคะว่านาตาย่ากระบี่ของเราเนี่ยแรงแค่ไหนนาตาย่าตัวปลอมจะมาเทียบสู้เราไม่ได้หรอกนะคะทุกคนนี่ก็ฉีดไปโอ้ยเกือบเรานี่แหละโอ้ยหลับไป1แมตช์มาเกิดละฉันจะเอาคืนเอาคืนเอาคืนอย่าทำค่อยขีดหนึ่งมาตีบัฟต่อไปอย่างรวดเร็วคือถามว่าทำไมคลิปนี้นะคะตัดเร็วพี่ตัดเร็วทำไมพี่พากไม่ทันเพราะว่าอะไรตอนเราเล่นจริงนะคะมัน20นาทีกว่าโอ้โหจะตายละฟอร์เรนเอาดิเอาดิเอ้ยเจอหน่อยเรียบร้อยนะวาร์ปกลับบ้านเอ้ยกลับไม่กลับเปลี่ยนใจไม่กลับฉีดนาตาย่าตัวปลอมต่อไปนะนี่จัดไปอีกคิวหนึ่งอเลนตามมันเพื่อนแวนไป โยเรียบร้อยนะคะ1คิว
หลังจากนี้นะคะก็จะเข้าสู่รายการรายงานสถานการณ์สดตอนนี้ นาตยากับนาตยาพบกันตอนนี้ฟอนเลนเลือดเหลือน้อยนะคะชัดไปหนึ่งโชะภาคไม่ทันแล้วนักข่าวภาคสนามฉีดอันเลนไปนะคะอันเลนวิ่งหนีทันตอนนี้ได้เก็บมาอีกคิวหนึ่งฟอเรนพยายามจะล้ำนาตยาวงในโดนนาตยาฉีดไปนะโจ๊กเกอร์จัดการดักมาลอดกับนาตยาจัดไปอีกหนึ่งฉีดสวยๆนี่ฟอเรนกับการเป็นคู่อริเก่าของฉัน มาตรงนี้ตรงนี้ จังหวะนี้นาตยาฉีดฟอเรนไปและฉีดอันเลนตามไปอันเลนหนีไปได้จังหวะนี้ฟอเรนโดดเข้ามานาตยาฟิกหลบและนาตยาวิ่งไปไหนไม่รู้ปล่อยให้เพื่อนไฟกัน ไฟโตะ
อันเลนพยายามลำอีลินนาตาย่าช่วยฉีดมาได้มาหลอดล้างแค้น นาตาย่าฉีดนาตาย่านาตาย่าเป็นนาตาย่า <laughs> มาหลอดลำเข้ามาปาดสรุปใครลำใครปาดเลยทุกคนตั้งสตินาตาย่าโดนโจ๊กเกอร์คิวจังหวะนี้นาตาย่าตัวจริงมาดักนาตาย่าตัวปลอมนาตาย่าตัวปลอมหนีไปได้นาตาย่าตัวจริงฟิกไปฉีดอีกหนึ่งที จัดไปอีกหนึ่งคิวมาหลอดกลับมาล้างแค้นสรุปโจ๊กเกอร์เข้าหลัง นาตาย่าขอล้างแค้นคืนโจ๊กเกอร์ลุมฟอร์เรนเข้ามา จังหวะนี้ได้ไปอีกป้อมหนึ่งหลายคนจะถามนะคะว่าทำไมคลิปนี้มันเร็วเพราะว่า เอาไปเล่นจริงคือ24 นาทีกว่าๆนะทุกคน อ่ะนาตาย่าก็ฉีดไป เข้าสู่โหมดข่าวจังหวะนี้นาตาย่าดักอันเลนแล้วก็ฉีดไปอันเลนเกือบหลับแต่โดดนาตาย่าทานนาตาย่าฉีดอันเลนไม่โดนฟอร์เรนเข้ามารับนาตาย่าไวโอพยายามยิงอย่างหนักสุดท้ายนาตาย่าสิ้น จังหวะนี้ใครจะเข้ามาลำก็มาเถอะนาตาย่าไม่กลัว นาตาย่ามีก่อเกิด นาตาย่าฉีดเข้าไปมาลอดตาย ฉีดนาตาย่าตัวจริงกับนาตาย่าตัวปลอมนาตาย่าตัวนั้นแหละที่ฉันใฝ่ฝันนาตาย่าฉีดนาตาย่าแลกกันคนละหมัดศึกสุดท้ายก่อนกลับบ้านฉีดไป เวลาจริงเกือบ24นาทีเกือบ25นาทีคนในทีมท้อบอกจบสักทีอยากไปกินข้าว จังหวะนี้มาลอดโดดเข้ามาไม่รอดแน่โดนนาตาย่าฉีดเข้าไปนาตาย่าฉีดไม่โดนอันเลนมีเกาะเกิดแล้วเข้ามาลำโชนาตาย่า สุดท้ายก็ชนะมาได้ คลิปนี้นะคะฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นๆบ้างแล้วนะคะเพื่อเดินทางไปสู่ 100,000 ซับนะคะกดติดตามกดโดเนทอะไรมาก็ได้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ